สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม และนี่ก็คือ ZD Toys EP ที่ 51 ครับกับ War Machine Mark ที่ 2 มีใครเก็บ War Machine บ้างครับผมนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 3 แล้วนะครับ ตัวแรกก็มี Mark ที่ 1 แล้วก็มี Iron Patriot ที่เป็น Mark ที่ 2 นี่แหละนะครับ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันปกตินะครับผมก็งานย้อมอีกแล้วนะครับผมแต่ต้องจัดแหละเพราะว่าจะได้ครบคอลเลกชันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จัดยังไม่ได้พรีออเดอร์ไปนะครับ ของมีในสต็อกสั่งได้เลยครับ จาก 2 ที่ประจำของเราก็คือเพจ ZD Toys Thailand แล้วก็เพจ BBKidult ครับ ตัวแทนจำหน่ายของประเทศไทยของเรานะครับ และก็จะมีอีก 3 ตัวครับที่เปิดให้พรีออเดอร์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือ Mark ที่ 25 Mark ที่ 26 แล้วก็ Mark ที่ 36 ครับผมนะจะมี 2 ตัวกำลังเดินทางมารู้สึกว่าจะเป็น 36 กับ 25 หรือยังไงนี่แหละนะ แต่ก็น่าจะไล่ๆตามมากันครับ เพราะว่าเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดให้พรีออเดอร์แล้วนะครับผม ใครยังไม่ได้พรีออเดอร์รีบไปพรีก่อนนะครับ ราคาพิเศษนะครับผมทั้ง 2 เพจเลย ZD Toys Thailand แล้วก็ BBKidult ครับ รู้สึกว่าราคาพรีออเดอร์จะอยู่ที่ตัวละ 850 บาทครับมาดู War Machine Mark ที่ 2 ตัวนี้กันครับผมกล่องมาสีดำเข้มเลยนะครับผมตัวนี้อย่างที่กล่องบอกเลย ออกมาตอนภาค Avengers Age of Ultron นั่นเองนะครับจำกันได้อยู่แล้วนะ หลายปีเหมือนกันนะครับผมตอนนี้เรา 2025 และกำลังจะเดินทางไปถึง Avengers Doomsday กันแล้วนะครับ หลายๆคนน่าจะตื่นเต้นกันนะ 2026 เราจะได้ดูกันนะตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะครับโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ป๋า RDJ ของเรานะกำลังกลับมาแล้วนะครับใน MCU มาในฐานะ Dr. Doom นั่นเองนะ เดี๋ยวรอดูว่า ZD Toys นะจะปล่อยเวอร์ชันป๋าเป็น Dr. Doom ออกมาหรือเปล่านะ ก็รอชมกันอีกที อ่ะ กล่องครับผม ทรงเดิมเลยนะดำๆมีเงาเงามาข้างหลังเป็นโพสต์นะครับผมนะรายละเอียดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โลโก้ Avengers Age of Ultron ที่ด้านข้างดูแบบนี้ ฟุบฝาเป็นแม่เหล็กเหมือนเดิมครับ เปิดออกมาวุฟมีโมเดลไหม <laughs> Mark ที่ 2 ครับผมอยู่ถาดแรก part ด้านในครับมีมือมาเปลี่ยนให้ 2 คู่ครับ แล้วก็มีปืนของ War Machine มาให้ 2 ชิ้นนะด้านหลัง แล้วก็เหมือนจะเป็นตรงที่แขนนะครับ ฐานเป็น Avengers Age of Ultron เอฟเฟกต์ไฟ 4 ชิ้น ออกมาจากกล่องแล้วครับผมกับ War Machine Mark ที่ 2 ครับผม สเกล1:10ครับเหมือนเดิมความสูง 18 เซนติเมตรนะครับ ลงสีมาเป็นแบบเทาเข้มไปถึงดำๆเลยด้านๆนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนิดๆนะสีของ War Machine นี่แหละนะครับ วัสดุก็คือพลาสติก ABS เหมือนเดิมมี PVC ผสมนิดหน่อยนะครับผม ดูรายละเอียดกันใกล้ๆครับผมนี่เลยที่แขนจะเขียน 002 อยู่แล้ว Mark ที่ 2 นะครับ ตรงนี้มี EDCC5 มีตรงอกตรงนี้มีเขียนวูฟฝั่งนี้เป็น LTCOL James Rhodes นะ Rhodes นะครับ James Rhodes เขียนชื่อไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นโลโก้เหมือนแบบโลโก้ทหาร US อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สองฝั่งตรงสะโพกแขนซ้าย แค่นี้อ่ะที่เป็นรายละเอียดอู้ข้างหลังตรงนี้มีอีกหนึ่งอันนี่รูปดาวอยู่ตรงแขนอ่ะนะครับ สีก็ถือว่าโอเคเลยนะ ดูดีนะครับลงมา ใช้ได้เลยนะก็มันเป็นสีดำด้านด้วยนะครับ ก็ ไม่น่าจะพลาดและจุดขยับก็ไม่น่าจะพลาดเหมือนกัน เพราะว่าทำออกมาแล้ว 2 ตัวนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาขยับดูกันสิ หัวครับผมเงยหน้าได้ก้มหน้าได้นะครับนะหมุนฟึบตัวนี้ แอบต้องยกขึ้นสูงหน่อยติดบ่าถ้าจะหมุนรอบนะครับ ไม่แนะนำนะตรงนี้มันจะติดอยู่นิดนึง ไม่ต้องไปฝืนมัน แต่เวลาใครอยากถอดเปลี่ยนหัวเล่นก็ระวังหน่อยนะครับนะหน้ากากก็เป็น War Machine มานะเป็นหูเหลี่ยมแล้วนะครับ ไหล่ครับผมยกออกได้ฟึบฟึบ แข็งแรงนะครับ แขนหมุนฟึบ ยืดได้นะครับสองข้างฟึบ แล้วก็กางได้ชุบนี่ เต็มเต็ม180วุบแบบนี้ นะครับข้อศอกงอได้แน่นอนครับมือหมุนเปลี่ยนได้นะครับลำตัวยืดขึ้นในนิดนึงก้มนะครับ ได้ประมาณนี้นี่เอ็นหลังฟึบเอียงข้างก็ เรียกว่าเกือบปกติเลยแล้วก็ขายืดครับผมตึ๊ด ตึ๊ด เตะหน้าฟุบได้แค่นี้ติดตรงนี้ เตะหลัง ได้เยอะกว่านะครับกางออกข้าง ได้เท่านี้เกือบ180เข่าตึ๊ดตึ๊ดงอได้2จังหวะปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับเต็มเต็ม เท้าก็บิดได้นิดนึงตามปกติเลยนะครับก็สามารถจัดโพสท่าอะไรได้อยู่นะสบายๆตัวนี้ครับเดี๋ยวมาลองใส่ปืนดู ใส่อาวุธเข้าไปเรียบร้อยครับผม part ชิ้นแรกก็จะเป็นปืนนะที่แขนซ้ายนะครับ ชิ้นเดียวเลยก็ถอดนะมันจะมีชิ้นหนึ่งเปิดออกแล้วก็เสียบลงไปนะครับ นี่เลยแบบนี้แค่นี้เอง และอีกชิ้นหนึ่งก็คือปืน Machine Gun ที่หลังตรงนี้นะครับ ก็เสียบลงไปเหมือน Mark 1เลยง่ายๆนะมันจะมีร่องรูตรงนี้อยู่ครับผมก็ลงไปแน่นๆ พอดีเป๊ะเลยเท่ดีนะครับผมนะอย่างนี้ถึงจะเป็น War Machine แล้วนี่ และนี่เลยครับที่บอกว่างานย้อมนะครับผมสำหรับ War Machine Mark ที่ 2 นะ ตัว body เนี่ย จะเหมือนกันเลยเกือบ 100%นะครับผมกับตัว Iron Patriot จะต่างกันก็คือตรงหน้าอก Arc Reactor Mark 2 จะไม่มีดาว Iron Patriot จะมีดาวนะครับ ส่วนจุดอื่นก็คือทำสีคนละสีแค่นั้นเอง เพราะต้นแบบนะจริงๆแล้วของ War Machine เนี่ย คือตัวนี้ Mark ที่ 22 Hot Rod นั่นเองนะครับผม นี่ Hot Rod ก็มีดาวด้วยนะ เออ นะครับ โทนี่ทำมาแล้วก็เปลี่ยนสีแปลงนู่นนั่นนี่ระบบ แล้วก็ให้โรดี้ใส่นะครับ เป็น War Machine เดี๋ยวหันข้างให้ดูครับ นะก็เป๊ะๆเลยไล่ดูที่หัวบ่านะครับ จุดแต่ละจุด ด้านหลังชัดๆชึบ ชึบ ปึ๊บ ใช่เลย <laughs> นะแต่ก็เท่อะเออนะคนละสีกันแบบว่าหล่อๆกันไป และนี่ก็คือ War Machine ทั้ง 3 ตัวที่ออกมาแล้วจาก ZD Toys นะครับ นี่เลย Mark ที่ 1 หนาๆเท่ๆเลย Mark 2 เวอร์ชันปกติแล้วก็ Mark 2 Iron Patriot นะครับ ก็หล่อๆเลยนะ เป็นไงโรดี้ถูกใจไหมชุดที่ข้าทำให้ ฟูฟใช่ นะจริงๆแล้วตัวนี้น่าจะนับเป็น Mark 1นะ แต่มันคือ Iron Man Mark ที่ 2 โรดี้ขโมยมานะครับ ก็ต้องทำอย่างเงี้ยเออ มันจะได้เป็น War Machine แหม่ หล่อนะเนี่ย เออ ต้องจัดแหละ แล้ว War Machine นะครับผมมันจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยก็คือ 7 ตัวนะครับ เรียงแถวเต็มตู้ฮอ7ตู้สวยๆ เหมือนกันนะครับ ZD Toys ก็เหมือนจะออกมาครบเหมือนกันนะ ในอนาคตก็รอกันไป ผมก็รออยู่ 2 Mark เท่ๆ เลย War Machine ตอนนี้เรามี 1 2 แล้วก็ Iron Patriot 3 ตัวแล้วใช่ไหมมันจะมีนี่เลย Mark ที่ 3 ครับตัวนี้ก็โอเคนะคล้ายๆคล้ายๆกับ 2 นะประมาณนี้ แต่ตัวที่เท่เลยเนี่ย Mark ที่ 4 ครับผมชุดอย่างเท่เกราะหนาบึกมากอันนี้รอเหมือนกันเลยนะแล้วก็จะมี Mark ที่ 6 ครับผมที่จะออกมาเป็นเนี่ยดำๆเข้มๆเหมือนกันคล้ายๆกันนะกับ 2 กับ 3 นะครับ ก็คือตอนภาค Avengers Endgame นั่นเอง แล้วก็ตอนจบเลยที่เขาเปลี่ยนออกมาก็คือตัวนี้ที่รอคอยเลยครับ กับ Cosmic Iron Patriot นั่นเอง อันนี้คือเรียกว่า War Machine Mark ที่ 5 นะครับ เหมือนผลิตไว้ก่อนนะตอน Endgame นึกออกปะพอสู้ด้วย Mark ที่ 6 แล้วก็ตุ้มกลับมาแล้วก็เปลี่ยนออกมาเป็น Cosmic Iron Patriot ออกมา Final Battle อีกทีหนึ่ง War Machine ครับอยู่ใน Hall of Armor เรียบร้อยนะแล้ว Hall มันสีเทามันก็เท่นะ เออ Iron Patriot ก็เด่นเลยนะครับแบบนี้นะแล้วก็รอกันไปเก็บอีกหนึ่งแถวนะสำหรับ War Machine นะครับผมใครที่ยังไม่มีครับยังไม่ได้จัดก็ไปจัดกันได้เลยนะครับผมที่เพจ ZD Toys Thailand แล้วก็ BB Kiddo นะครับผม แล้วก็ EP ต่อไปรอชมกันได้กับ Mark ที่ 25 26 แล้วก็ 36 ครับทุกคนไปละวันนี้ Peace.